สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องสูตรหวยยี่กี Sumalee เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรหวยยี่กีนะคะ แต่จะเป็นของเว็บหวยนะคะ ห้องสีฟ้าเนาะ เดี๋ยวแอดจะยกตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมด 5 รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเข้าทั้งหมดกี่รอบนะคะสำหรับสมาชิกท่านใดนะคะ ยังไม่ได้สมัครเว็บนี้เนาะสามารถสมัครได้นะคะที่ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวแอดจะวางลิงก์ปักไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือสมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรหวยต่างๆนะคะ สามารถทักแอดมาที่ ID Line เดี๋ยวแอดก็จะเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้เช่นกันเนาะส่วนหวยฮานอยกับมาเลที่ถามมันมานะคะเดี๋ยวช่วงเย็นๆแอดจะลงให้นะคะ สำหรับตอนนี้จะสอนสูตร ยี่กีก่อนนะคะของเว็บหวยเนาะ สูตรจะมีอยู่ว่านะคะเอา2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างคูณนะคะ คูณด้วย คูณรอบมันนะคะ คูณรอบนะคะ กดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้ผลเป็นจุดทศนิยมนะคะเอา2ตัวนั้นมารูดเนาะ19ประตูบนล่างเนาะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะสอนเนาะ ผลรอบที่21นะคะออก417นะคะเอาแต่ 3ตัวบนนะคะไปคิดเนาะ417 417คูณเลยค่ะคูณรอบของมันเองนะคะ21นะคะ แล้วกดเปอร์เซ็นต์ค่ะจะได้ 87.57 นะคะเอา7กับ5นะคะ เอาเราผลระหว่างนี้เนาะ7กับ5นะคะ7กับ5เอาไปรูดนะคะในรอบถัดไป ผลออก93587นะคะเข้านะคะเด้งเลย ต่อไปนะคะ80เดี๋ยวขออภัยนะคะ2ตัวล่างเนาะไม่ใช่3ตัวบน ใช้2ตัวล่างนะคะ94เนาะ คูณรอบนะคะ กดเปอร์เซ็นต์นะคะได้9กับ7นะคะ ผลของมันคือ9กับ7นะคะ อันนี้ก็เข้าเหมือนเดิมนะคะ เข้า100ด้วยเนาะ ต่อไปค่ะเอา87นะคะคูณ22นะคะ87คูณ22นะคะกดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้9และ1นะคะ 9 กับ 1 เนาะ เข้านะคะ 31080 รอบต่อไปเลยค่ะ 80 นะคะ 80 คูณด้วยรอบของมัน8 23 นะคะ กดที่เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ 84 ค่ะ 8 แล้วก็ 4 นะคะ ผล 54686 นะคะ เข้าอีกแล้วเนาะ เด้งเลย รอบต่อไปค่ะ เอา 86 นะคะ คูณด้วยรอบค่ะ 24 86 คูณ 24 กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ 0.6 นะคะ 0 แล้วก็ 6 เนาะ เอาไปรูดเลยค่ะ 19 ประตูบนล่าง ผล 10559 นะคะ เข้าอีกแล้วค่ะ อันนี้เข้าติดกันเลยนะคะ เดิน 4 รอบเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้อยู่เนาะสำหรับสมาชิกท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดกันเยอะๆเนาะสำหรับใครยังไม่ได้สมัครที่ลิงก์เว็บหวยนะคะ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์แอดวางไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใครติดต่อซื้อหวยนะคะ สามารถทักได้ที่ ID แอดนะคะ MAY5933 นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ